ครับก็ขอสวัสดีนะครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนนะครับ นักเรียนอยู่กับวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม หน่วยย่อยพระพุทธศาสนา การบริหารจิตและเจริญปัญญาเป็นคลิปที่2นะครับในหน่วยนี้ เราจะอยู่ในเรื่อง การพัฒนาจิตตามแนวทางพระพุทธศาสนานะครับ เมื่อนักเรียนพร้อมแล้วนะครับนักเรียนมารับชมเนื้อหากันเลยครับ ครับเรามาเริ่มกันจากความหมายของสติ สัมปชัญญะ สมาธิและปัญญานะครับ สตินะครับคือความนึกได้ระลึกได้การระลึกสิ่งที่ทำนะครับเช่น นักเรียนมีหน้าที่เรียนก็ตั้งใจเรียนศึกษาเล่าเรียนนะครับ ต่อมานะครับสัมปชัญญะ สัมปชัญญะคือการรู้ว่ากระทำอะไรอยู่นะครับ ต่อมาสมาธิสมาธิคือความตั้งมั่นของจิต สงบมั่นคงไม่วอกแวกนะครับ สุดท้ายปัญญานะครับ ปัญญาคือความรู้ ความชาญฉลาดในสิ่งต่างๆ เช่น นักเรียนเรียนวิชาที่เรียนอย่างชาญฉลาด สติสัมปชัญญะสมาธิและปัญญา มีประโยชน์ทำให้ผู้ฝึกปฏิบัติมีความจำแม่นยำและมีสติรู้ตัวอยู่กับกิจกรรมที่ปฏิบัติอยู่ตลอดเวลา การมีสติดีสัมปชัญญะมั่นคงก็จะทำให้เกิดสมาธิตั้งมั่น ทำให้คิดดี ทำพูดในสิ่งที่ถูกต้องนะครับ วิธีการปฏิบัติตนในการบริหารจิตและเจริญปัญญา วิธีการปฏิบัติตนในการบริหารจิตและเจริญปัญญาเป็นวิธีการที่จะทำให้เกิดสมาธิเกิดความรอบรู้เพราะจะได้รับการฝึกบริหารจิต ย่อมมีสมาธิและเกิดปัญญาสามารถคิดวิเคราะห์ แก้ปัญหาและทำงานสำเร็จลุล่วงได้ดี วิธีการฝึกบริหารจิตคือการตั้งใจทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ด้วยความเอาใจใส่ มุ่งมั่นทำให้สำเร็จ การฝึกบริหารจิตเจริญปัญญาเบื้องต้น มีหลายวิธีตามความถนัดแต่ละบุคคลนะครับ ประโยชน์ของการบริหารจิตและเจริญปัญญา การบริหารจิตและการเจริญปัญญาช่วยให้จิตใจสงบปลอดโปร่งอารมณ์แจ่มใส และมีความสุข นักเรียนทุกคนควรฝึกปฏิบัติเป็นประจำทุกวันเพื่อให้มีสมาธิในการเรียนและกิจกรรมต่างๆได้อย่างสำเร็จนะครับ การฝึกการยืน การเดิน การนั่ง และการนอนอย่างมีสติ ในชีวิตประจำวันของเรา อิริยาบถของการยืน เดิน นั่ง และนอน เป็นสิ่งที่ทำให้เราปฏิบัติเป็นประจำตลอดทั้งวัน แต่จะทำอย่างไร ให้อิริยาบถเป็นไปด้วยความมีสติและสัมปชัญญะ เพื่อให้เป็นการยืน เดิน นั่ง นอน อย่างพร้อมสมบูรณ์ไม่ผิดพลาด วิธีการฝึกสติ โดยใช้วิธีการยืน การเดิน การนั่ง การนอน เริ่มกันจากการยืนอย่างมีสติ ยืนตัวตรง เท้าชิด มีสติรู้ว่ายืน ภาวนา ยืนหนอ ยืนหนอ การเดินอย่างมีสติ ขณะเดินจิตอยู่ที่เท้า มีสติให้รู้ว่าเดิน ภาวนา เดินหนอ เดินหนอ การนั่งอย่างมีสติ นั่งขัดสมาธิ ตั้งกายให้ตรง มีสติให้รู้ว่านั่ง ภาวนา นั่งหนอ นั่งหนอ และการนอนอย่างมีสติ นอนตะแคงขวา มีสติให้รู้ว่านอน ภาวนา นอนหนอ นอนหนอ ต่อมาก็คือการฝึกกำหนดรู้ความรู้สึกทางตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจ ในชีวิตประจำวันของเราจะต้องสัมผัสกับสิ่งภายนอกมากมาย นักเรียนจึงควรมีสติควบคุมประสาทสัมผัสต่างๆ ดังนี้ หู เลือกฟังสิ่งที่ดี ตา เลือกดูสิ่งที่ทำให้เกิดความยินดี จมูก เลือกดมสิ่งที่หอม ลิ้น เลือกลิ้มรสอาหารที่มีประโยชน์ การฝึกกำหนดรู้ประสาทสัมผัสจะทำให้ชีวิตมีแต่ความสุข และเกิดประโยชน์ต่อผู้ฝึกปฏิบัติ ทีนี้เรามาดูนะครับ เริ่มจากตา ตา เมื่อมองเห็นรูปก็ให้รู้ว่าภาพอะไร มีประโยชน์อย่างไร หู เมื่อได้ยินเสียงก็รู้ว่าได้ยินเสียงอะไร จมูก เมื่อได้กลิ่น ก็มีสติรู้ว่าเป็นกลิ่นอะไร ลิ้น เมื่อสัมผัสรสชาติก็รู้ว่ารสชาติอะไร ใจ รับรู้อารมณ์ความรู้สึกที่มากระทบ และกาย เมื่อสัมผัสกายก็รู้ว่าเป็นเช่นใด ประโยชน์ของการฝึกกำหนดความรู้สึก ทางตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจ จะทำให้ไม่ประมาทในการดำรงชีวิต มีสติอยู่กับตัวตลอดเวลา สามารถแยกแยะ เลือกรับเอาแต่สิ่งที่ดีมีประโยชน์ ละเว้นจากสิ่งที่สร้างความเดือดร้อนให้แก่ตนเอง การกำหนดความรู้สึกเป็นการสกัดกั้นกิเลสที่เลวร้ายได้ การฝึกสมาธิในการฟัง การอ่าน การคิด การถาม และการเขียน สมาธิคือ การสำรวมใจให้มั่นคง มีจิตใจจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ไม่วอกแวก หากนักเรียนมีสมาธิในการเรียน จะทำให้พัฒนาปัญญาไปสู่การเรียนได้ การมีสมาธิในการฟัง การอ่าน การคิด การถาม การเขียน สามารถฝึกได้ การฝึกสมาธิในการฟัง การอ่าน การคิด การถาม และการเขียน 1. การฟัง ตั้งใจฟังจับใจความเรื่องที่ฟังว่าเป็นเรื่องอะไร มีประโยชน์อย่างไร 2. การอ่าน มีสมาธิในการอ่าน ตั้งใจอ่าน รู้ให้ได้ว่าอ่านเรื่องอะไร 3. การคิด คิดในสิ่งที่ฟังและอ่านมา และว่าอะไรมีประโยชน์ 4. การถาม เมื่อไม่เข้าใจในสิ่งที่ตนเองฟังหรืออ่าน ให้ถามในสิ่งที่ตนเองสงสัย 5. การเขียน ให้เขียนบันทึกสิ่งที่ได้จากการฟัง อ่าน คิด และถาม สุดท้ายนะครับ ก็คือประโยชน์ของการฝึกสมาธิในการฟัง การอ่าน การคิด การถาม และการเขียน จะทำให้นักเรียนมีความรู้ ความเข้าใจอย่างถ่องแท้ มีสติปัญญาอย่างเต็มที่ มีประโยชน์ต่อการเรียนและการทำงานนะครับ เช่นเคยนะครับ เมื่อจบเนื้อหาเราก็จะมีแบบฝึกหัดนะครับ แบบฝึกหัดนะครับ ให้นักเรียนอัดคลิปวิดีโอสาธิตวิธีการฝึกสติ โดยใช้วิธีการยืน การเดิน การนั่ง การนอนนะครับ ให้นักเรียนนะครับถ่ายเป็นคลิปนะครับ การยืนนะครับ นักเรียนจะต้องทำยังไงนะครับ เราต้องภาวนาว่ายังไงนะครับ การเดิน การนั่ง การนอนก็เช่นกันนะครับ เมื่อนักเรียนอัดคลิปวิดีโอเสร็จแล้วนะครับ ก็ส่งครูได้เลยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็คงมีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ